จริงๆแล้วความอายกับความกลัวเนี่ยมันเป็นพี่น้องฝาแฝดกันนะ เพราะมันทำให้เราเนี่ยไม่กล้าหาญ มันทำให้เราเนี่ยตั้งข้อจำกัดให้กับความคิดของเรา แล้วก็พอความคิดของเรามันมีข้อจำกัด ความรู้สึกของเรามันก็มีข้อจำกัดเช่นกัน มันเลยทำให้ไปปิดกั้นการลงมือทำของเรา เราต้องเข้าใจตัวเองแล้วก็สังเกตตัวเอง ให้ดีนะว่าไอ้ความอายเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะอะไร ทำไมเราถึงอาย อย่าง ยกตัวอย่างให้อย่างเช่นเนี่ยยุคนี้เรา ออกมาสร้างตัวตนกันเยอะ คนออกมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์กันเยอะ เพราะว่าต้องการที่จะ มี แบรนด์เป็นของตัวเอง แบรนด์ตัวตน คือคนน่ะเข้าใจการตลาดออนไลน์กันมากขึ้นแล้ว ว่าเราต้องมีตัวตนนะ เราต้องเป็นที่รู้จักนะ เราถึงจะมีธุรกิจบนโลกออนไลน์อย่างยั่งยืน แล้วก็ขายของได้แบบมีฐานแฟนเป็นของตัวเอง อะไรประมาณนี้คร่าวๆ ไอ้ความอายเนี่ย คุณต้อง รู้ก่อนว่าคุณอายเพราะอะไร อายเพราะว่าไม่สวยไม่หล่อ อ้วน ดำ หรือว่าบุคลิกไม่ดี หรือว่าพูดไม่เก่ง หรือว่าอายเพราะว่ากลัวโดนวิพากษ์วิจารณ์ กลัวไม่มีคนดู สรุปง่ายๆเลย ไอ้จะอายหรือว่าจะกลัวเนี่ย ถ้าเราลองจับต้นชนปลายหรือว่าถกเถียงกันจริงๆเนี่ย มันสรุปได้ เหตุผลเดียวเลยคือคุณไม่มั่นใจ จริงไม่จริง แล้ววันนี้นะ ปุ้ยก็เลยมีคาถาให้คุณเอาไปใช้เพื่อที่จะสร้างความมั่นใจให้กับตัวคุณเอง เพื่อที่จะลบความกลัว ความอาย ความวิตกกังวลคือลบไปหมดเลย มันเป็นวิธีที่จะเรียกว่าเป็นจิตวิทยาการสะกดจิตตัวเองก็ได้ มันเป็นวิธีที่ง่ายๆ โดยที่เราไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับใครเลย เราจัดการที่ตัวเราเอง แล้วเราก็สร้างความมั่นใจให้กับตัวเราเอง โดยวิธีการนี้ ส่วนใหญ่แล้วคนที่เขาประสบความสำเร็จ คนที่เขากล้าหาญ คนที่เขา แบบพูดเก่งๆ หรือว่าไลฟ์สดอะไรเก่งๆเนี่ย จริงๆแล้ว ส่วนมากก็จะใช้วิธีนี้แหละ ส่วนมากเลยนะ มันเป็นวิธีที่คนระดับโลกก็ยังใช้ อ่ะ ปุ้ยจะให้ไปเลยละกัน ใคร ลองไปทำก็จะเห็นผลกับตัวเองนะ ใครที่ไม่เชื่อไม่ทำก็ไม่เป็นไร คุณก็อยู่กับความอายความกลัวของคุณต่อไป <laughs> อ่ะ มาประโยค ปุ้ยจดไว้นะทุกคน จดได้จดนะคะ อ่ะ ประโยคนี้นะ ให้คุณพูด ก่อนตื่นนอนตอนเช้า เอ้ย ไม่ใช่ก่อนตื่นนอน หลังตื่นนอนตอนเช้า พูดออกมาดังๆ จะหน้ากระจกก็ได้ หรือว่าจะพูด ตรงไหนก็ได้ เอาที่คุณสะดวก ตื่นนอนมาตอนเช้า หลังตื่นนอน แล้วก็ เย็นก่อนนอน ให้พูดประโยคนี้ออกมาดังๆ ให้คุณได้ยินเสียงของตัวเอง พูดกับตัวเองนะ ไม่ใช่ไปพูดกับคนอื่น ถ้าคุณพูดกับคนอื่นเนี่ยคุณไม่ใช่คนขี้อายอะ <laughs> พูดกับตัวเอง ว่า ฉันรู้ว่าตัวเอง มีความสามารถที่จะบรรลุเป้าหมายในชีวิต ดังนั้นฉันต้องแน่วแน่ และภาคเพียรพยายามเพื่อให้ได้สิ่งนั้น ขอสัญญา ว่าจะทำให้ได้ คือทุกคนสามารถเอาไปปรับเปลี่ยนเป็นประโยคคำพูดของตัวเองได้เลยนะ มันอยู่ที่ว่าคุณต้องการความมั่นใจ แบบไหน มันสามารถที่จะไปปรับเปลี่ยนเป็น ของคุณได้หมดเลย แล้วหลายคนอาจจะสงสัยว่านานแค่ไหนมันถึงจะสร้างความมั่นใจให้กับตัวเราได้ อันนี้ปุ้ยตอบไม่ได้ว่าจะ2อาทิตย์ 1 เดือน หรือว่า3เดือน หรือว่า5เดือน มันอยู่ที่ว่าคุณพูด เวลาคุณพูดอ่ะ คุณใส่ความรู้สึกของคุณ ลงไปกับคำพูดของคุณมากแค่ไหน และความรู้สึกที่คุณจะต้องใส่ไปกับคำพูดของคุณนั่นก็คือ ความรู้สึกมั่นใจนั่นเอง ถ้าคุณทำมันไปเรื่อยๆทำบ่อยๆ อันนี้สามารถพูดได้บ่อยเท่าที่คุณจะทำได้นะ เอาที่คุณสะดวก เอาที่คุณแบบ สบายใจอะ แต่ถ้ามันทำได้มันก็ดีกับตัวคุณ เพราะมันจะสร้างความมั่นใจให้กับคุณได้ เพราะว่าไอ้ความมั่นใจเนี่ยมันจะสร้างโอกาสให้กับเรา ได้อย่างเหลือเชื่อ ใครที่ไม่รู้ว่าจะตั้งประโยคคำพูดสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์มาให้ปุ้ยช่วยคิดได้ ปุ้ยยินดีช่วยนะ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ดีกว่า แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า รักคุณด้วยหัวใจ ปุ้ยปัง Inspire สวัสดีค่ะ